นั่งแล้วรู้สึกตัว แล้วเห็น ความอะไรเห็นความสังเกตและ แล้วกลับมาดูใจ และดูลมทำแบบนี้ได้ไหมครับ
คืออย่าหลุดจากเครื่องล่อเราเอาอะไรเป็นเครื่องล่อ จำไว้เลยว่าเอาอะไรเป็นเครื่องล่อเราเอาเครื่องอยู่พุทโธก็อย่าหลุดจากพุทโธ ลมหายใจก็อย่าหลุดจากลมหายใจ ถ้าหลุดแสดงว่ามันไปคิดแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ละ เนาะ เราไม่มีหน้าที่รู้เท่าทันความคิดการรู้เท่าทันความคิดเป็นหน้าที่ของสติ แม่ครูจะย้ำตรงนี้เพราะส่วนใหญ่เราทำผิดหน้าที่ เราจะไปรู้ว่ามันคิดแต่จริงๆสติจะต้องทำหน้าที่คือเรารู้ว่ามันคิด เข้าใจไหม ในเรื่องของความคิดมันเร็วเนาะ เพราะมันฝังมานานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยอ่ะเหมือนความเป็นเราอ่ะมันเร็วคือมันฝังจิตมานานหลายภพหลายชาติ มันแล้วมันเนียนไปเลย มันเนียนจนเราลืมกำพืชแท้ๆของตัวเองเลยอ่ะว่ากำพืชคือแท้ๆของตัวเองจริงๆคืออะไร เราไม่รู้จัก ความเป็นมาของตัวเราเองแท้ๆมันแค่ถอย ของความเป็นมามาจุดเดิมแท้ของเราจริงๆก่อนมีเรามีเราไหมก่อนมีความคิดมีความคิดไหมก่อนมีความรู้สึกมีความรู้สึกไหมก่อนมีความโกรธมีความโกรธไหม ก่อนมีความสุขมีความสุขไหมแล้วสิ่งพวกนี้มาจากไหน แล้วหายไปที่ไหนอย่างเงี้ยเรามาเรียนในสิ่งที่มันกระทบที่เรายึดมั่นถือมั่นอยู่ว่ามันเป็นเราอะหรือสิ่งที่มันปรากฏ เรียนจนแจ้ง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  จนเข้าถึงความเป็นจริงนั่นแหละ เนาะมันถึงจะก้าวล่วงไปได้ มันต้องภาวนากันจริงจังวันนี้ก็ ยังได้คุยกับนักภาวนาที่เก็บตัวพอดีมีธุระต้องคุยกันก็เลยได้คุย เขาเห็นกิเลสเนาะมากขึ้น คือรู้จักกิเลสมากขึ้น มีความแตกต่างระหว่างก่อนเก็บตัวกับไม่เก็บตัว พอเก็บตัวเนี่ยมันเห็นอารมณ์เห็นความรู้สึกเห็นว่าที่ผ่านมาก่อนจะเก็บตัวหูเราคิดตลอดเราฟุ้งซ่านตลอดแต่เรานึกว่าเรามีสติเรารู้ว่าเราคิดแต่จริงๆไม่เราไหลไปกับความคิดหมด แต่พอมาเก็บตัวปุ๊บ มันไม่ได้ทำตามความอยากของตนเองถูกไหม จะไปเปิดตู้เย็นก็ไม่ได้จะชงกาแฟแก้วนึงก็ไม่ได้เพราะไม่ได้มีอะไรให้ถูกไหมอ่ะเปิดไฟก็ไม่ได้ร้อนเปิดพัดลมก็ไม่ได้ มันเห็นแต่ความเสียงในใจที่บ่นใช่ไหม มันจะไปพูดกับใครได้ไหม ไม่ได้ มันก็มีเสียงในใจที่มันบ่นอยู่คนเดียวไอ้เสียงบ่นเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักมันเราก็ทำตามมัน แต่ทีเนี้ยพอมันถูกอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆมันทำตามมันได้ไหม
ไม่ได้
เพราะโดนบังคับห้ามลงกุฏ ห้ามซักผ้า ห้ามลงจากกุฏเลย ห้ามมีที่ผ่อนคลายทุกข์เลย ทำไมถึงห้ามมีที่ผ่อนคลายทุกข์เมื่อไหร่ที่มันทุกข์มากมันก็ยิ่งดิ้นรนหาวิธีที่จะออกจากทุกข์มากถูกไหม ถ้าเราไม่อยู่กับลมหายใจมันเหมือนคนบ้ามันเหมือนคนเขย่าลูกกรงอ่ะจะพังกุฏิออกมา ฮะ มันหาทางจะพังกุฏิออกมาบางคนถึงขนาดกรี๊ดวิ่งลงมาเลยนะทนอะไรไม่ไหวไหม ทนทุกข์ ทนอยู่กับตัวเองไม่ได้เคยเห็นไหม เคยเห็นคนอยู่กับตัวเองไม่ได้นะ เคยมาแล้วนะ โอ้แม่ชีคนหนึ่งตะกายข้างฝาเลยนะ ข้างฝาเป็นไม้เชอร่าไม้เชอร่านี่หักเลยนะ ทั้งตะกายทั้งทุบทั้งกรีด ทนอยู่กับเนี่ยลมหายใจอะไม่ได้มันอึดอัด ถามเป็นไร อยากกินหมูกระทะ <laughs> อยากกินกาแฟ โอ้ยไม่ไหวการปฏิบัติมันลำบากถึงขนาดมันต้องทรมานขนาดนี้แอบ พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรมานตัวเองขนาดนี้มันไม่เห็นตัวเอง มันไม่เห็น มันเกิดการคลุ้มคลั่ง อย่างมากเลย เนาะเพราะมันทนทุกข์ไม่ไหวแต่ ถ้าเราทนทุกข์ไหวเรามีเครื่องล่อมันอยู่จากเครื่องล่อเราจะเห็นเลยความบีบคั้นที่เราสนองตัณหาและทำตามมันมาตลอด มันมีกำลังมากไหม กำลังมากดูจากไหนไหมว่ามีกำลังมากไม่มาก ความบีบคั้น เข้าใจไหม ความที่มันเรียกร้องแล้วไม่สนองมันอ่ะ มันจะเกิดความบีบคั้นนี่แสดงว่าเราตอบสนองมันมาตลอดถูกป่ะ แต่ถ้ามันมีอารมณ์ความคิดเกิดขึ้นหรือความรู้สึกเกิดขึ้นความต้องการเกิดขึ้นเราไม่ตอบสนองสิ่งนั้นจะอันตรธานหายไปเร็วถูกไหม มันก็เหมือนพยับแดดที่เกิดขึ้นเกิดแล้วหายไปเกิดแล้วหายไปแต่ทีนี้ถ้าเราเคยสนองมัน นะและฐานความตั้งมั่นเรายังไม่ตั้งมั่น มันจะดิ้นรนขนาดไหนมันจะยื้อกันขนาดไหน ยิ่งให้อาหารมันบ่อยถูกไหม ตามใจมันมากๆอยากไปไหนเคยไปอยากกินเคยกินอยากใช้โทรศัพท์คือได้ใช้อันนี้โทรศัพท์ก็ไม่มีใช้หนังสือก็ไม่มีให้อ่าน คิดดูว่าจะทุกข์แค่ไหน ฮะ1 วันก็แล้ว2 วันก็แล้ว3 วันก็แล้ว แต่อันนี้ไปคุยกับนักภาวนามา ว่าเป็นไง วันที่3วันนี้วันที่4วันที่4เป็นไงจิตเริ่มสงบ ตอนแรก 2-3 วันบ้าแทบบ้า ตอนนี้เริ่มสงบ เริ่มสงบเพราะอะไรเพราะไม่ไหลตามสังขารมากขึ้น พอใจเริ่มสงบไม่หิวข้าว ไม่อยากกินข้าวมันอิ่ม พอมันอิ่มปุ๊บมันเริ่มเห็นความเป็นจริงอะ ใจที่มันไม่มีตัณหามากมันเริ่มเห็นความเป็นจริงที่ปรากฏ อาการที่ปรากฏขึ้นในใจเห็นคุณค่าของคนที่เขาทำอาหารให้เรานั่งกินข้าวไปร้องไห้ไป เห็นคุณค่าไอตอนที่เห็นคุณค่าของคนที่เขาทำอาหารให้เรายังหลงสังขารอยู่นะ แต่จิตใจมันเริ่มอ่อนโยน เริ่มเห็นคุณค่า นะ เขาตั้งใจทำอาหารให้เราดูแลเราอย่างดิบดีเพื่อให้เรารู้ความเพียรให้เราความเพียรเราต้องเพียรให้มากๆในการตอบแทนแล้วลึกถึงบุญเขาในการตอบแทนตอบแทนตอบแทนเกิดจิตตั้งมั่นขึ้นมาอีก ใจก็สงบวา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 บลงวาบลง ก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้ถ้าไม่โดนบังคับ ก็ไม่เห็นแบบนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้ เขาก็เลยพูดเองว่ามันเห็นประโยชน์ต่อการเก็บตัว เป็นอย่างมากนี่เก็บตัวแค่ไม่กี่วัน4 วันเอง ยังเห็นประโยชน์ขนาดนี้ แล้วคิดดูว่าถ้าเก็บไปเรื่อยๆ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 ยังไม่มีความหวังอะ ที่จะได้ออกมาน่ะมึงคิดดูว่าจะทุกข์ขนาดไหน เท่ากับมึงประกาศสงครามแล้วนะกับมารนะใช่ไหมมารจะล่อมึงทุกวิถีทางนะให้ออกมาให้ได้ เดี๋ยวก็จะเอาความตายมาล่อถูกไหมเอาความเจ็บปวดมาล่อเอาเวทนามาล่อไม่ไหวละอย่างนั้นอย่างนี้ถ้ามันไม่เอามาล่อก็คือเอาการรู้ธรรมเห็นธรรมโอ้เห็นหมดแล้วไม่มีอะไรเลย เนาะ มันไม่มีอะไรเลยคือเห็นหมดละ ออกดีกว่า เก็บหรือไม่เก็บมันก็มีแต่สังขารปรุงแต่งเหมือนกันแต่มันไม่เห็นความคิดที่ละเอียดเห็นไหมคิดเป็นธรรม ที่ละเอียดละเอียด เนี่ยมันต้องเห็นไปตามลำดับ